เราจะทำศึกเลือกตั้ง66ครั้งที่2ช่วงก็น่าจะออกมาตอนที่ทุกท่านระหว่าง holiday สงกรานต์นะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายน่าจะออกประมาณวันที่4พฤษภา
และครั้งสุดท้าย
ก็คือนิด้าโพลเนี่ยนะครับผมการันตีเลยนะครับด้วยชีวิตเลยว่าเราเป็นกลางแน่นอนเราโทรไปเขาบอกว่าเลือกใครก็เอาตามนั้น ไม่มีการแต่งตัวเลขไม่มีการบิดพลิ้วใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้การันตีได้เลย คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเอางี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทิศทางพลิกสถานการณ์ ตั้งแต่มิถุนาปี65เมื่อประมาณเดือนที่เราเก็บครั้งแรกมีนา65พลเอกประยุทธ์ยังนำคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ ที่27ต่อ 12% นะครับนะแต่พอมิถุนา65เนี่ยเป็นที่เรียกว่าฮือฮา
ครับ
อยู่ดีๆคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพุ่งทันมาทันทีแล้วมาครั้งนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นศึกเลือกตั้ง66ครั้งที่1แกพุ่งขึ้นไป38เลย คือคะแนนมันมีช่องว่าง 11% แปลว่าอะไรแปลว่ามีคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่ง ยังไม่อยากได้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกการที่ชื่อพรรคนำชื่อบุคคลเนี่ยมันไม่เสียหาย เพราะเวลาเราเลือกตั้งเราเลือกชื่อพรรค เราไม่ได้เลือกชื่อนายกการเลือกคนเป็นนายกเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสภา ฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าหลังการเลือกตั้งแล้วถ้าเราจะได้นายก ไม่มีชื่ออยู่ในนี้ คือคะแนนของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ล่วงมาเรื่อยๆตั้งแต่หลังธันวา63ธันวา63คือช่วงพีคของพลเอกประยุทธ์ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนายกที่มาจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วจากนั้นแล้วคะแนนของพลเอกประยุทธ์ก็ล่วงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี65เนี่ยแกก็วิ่งอยู่แถวเนี้ยนะครับ12 11 10แล้วก็ไป14ผมเชื่อว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนาะ นะครับเขาคาดหวังนะ ว่าคะแนนเมื่อธันวา63เนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะกลับมาการที่คะแนนคนมีเหนือรวมไทยพรรคเนี่ย มันเป็นปัญหาสำหรับพรรคครับฉะนั้นรวมไทยสร้างชาติก็เลยต้องจำเป็นต้องมีกลยุทธ์ในการดันตัวเองให้เท่ากับคะแนนของพลเอกประยุทธ์ให้ได้ ผมให้บวกลบผมตีให้240ถึง260คือ310นะครับคุณวรวิทย์จะถึงทำได้อย่างเดียวครับกินเพื่อน กินก้าวไกลให้หมดทั้งตัว ในภาคใต้นะครับนะพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีคะแนนนำในภาคใต้ นะครับจากการสำรวจเนี่ยครั้งที่1เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะพลเอกประยุทธ์มีคะแนนอยู่ 29% นะครับ แต่ตามมาติดๆเลยนะก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง อยู่ที่ 25%